วันนี้วันที่ 17 กันยายน 2564 ครับ เรามารีวิวจุดที่เราทำที่รองนั่งบริเวณหน้าพระใหญ่ครับ แล้วก็เป็นเช้าที่ฝนตกด้วย นะครับเช้าที่ฝนตกด้วย เรามารีวิวนะครับ ในสิ่งที่เราทำไปแล้ว นะครับ วันนี้ก็ฝนตกด้วย เป็นกระถางดอกไม้ด้วย แล้วก็แปะสวยด้วย เราก็มารีวิว ให้ท่านได้ดู ที่เราทำไป อันนี้หลวงพ่อใหญ่สอง องค์นะครับ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากมากเลย อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ด้วย เราก็ ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็รีวิวให้พี่น้องได้ดู ในเช้าของ วันที่ 17 กันยายนช่วงฝนตก เราก็ทำแล้ว เราทำเป็นสี่เหลี่ยมด้วย เราทำเป็นสี่เหลี่ยม นี่เราก็ทำด้วย ทำเป็นที่ รองนั่งเวลา มีผู้ที่มาทำบุญ กับทางวัดจะได้นั่ง และเวลาสงกรานต์ มีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะใช้บริเวณนี้เป็นที่นั่งให้ลูกหลานได้รดน้ำขอพร นะครับ ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทย นี้บรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่ฝนตก ก็พาท่านมาเยี่ยมชมนะครับ บรรยากาศ บริเวณที่เราทำที่รองนั่ง ตรงนี้เราก็ทำไปแล้ว ตรงนี้ก็จะยาวหน่อย จะยาวเป็นที่รองนั่ง เวลาผู้ที่มาทำบุญกับทางวัดก็จะได้นั่ง ด้านในก็จะทำเป็น ปลูกดอกไม้ด้วย แล้วก็ทำเป็นปุ๋ยหมักให้ต้นไม้ด้วยนะครับตรงนี้ ทำก็ รับแรง ศรัทธาจากทุกคนนะครับ ช่วยกันบริจาค คนละเล็กคนละน้อยมาแล้วก็เป็นแรงงานจิตอาสา นะครับเป็นแรงงานจิตอาสามาทำ เราก็มารีวิวให้ท่านดู ช่วงเช้าๆฝนตก หรือว่ามารับอากาศเย็นๆรับไอฝนด้วย นะครับบรรยากาศภายในวัดบ้านดอนแดงนะครับ รีวิวตอนฝนตก มันจะได้บรรยากาศ อรรถรสที่ดูดี นะครับ ให้ท่านดู ที่ ได้รับบริจาคเป็นกระเบื้องแล้วก็เป็นปูนเป็นหินเป็นทราย แล้วก็มาทำ อันนี้ก็บรรยากาศเช้าๆฝนตก นะครับ องค์พระใหญ่ทั้งสองรูปเนี่ยโอ้สุดยอดครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าเรามีมวล ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวองค์พระด้วย อธิษฐานก็ได้นะครับ อธิษฐานก็ได้อธิษฐานได้ นี่ก็จะเป็นองค์พระศิวลีนะครับ พระศิวลี ใต้ร่มโพด้วยร่มโพ ใต้ร่มโพด้วยร่มโพ นั้นก็เป็นอุโบสถ ที่ยังไม่เสร็จนะครับ ที่ยังไม่เสร็จ นี่ก็บริเวณวัดเราจะเทคอนกรีตนะครับ เกือบหมดแล้วครับเทคอนกรีตเกือบหมดแล้ว เกือบหมดเกือบหมด แต่ยังไม่หมดนะครับเทคอนกรีตเกือบหมด ยังไม่หมด นี่ก็น้ำจะไหลลงที่ต่ำ แล้วเหลือที่เหลือ ยังไม่เทคอนกรีตที่เหลือยังมีอยู่ บรรยากาศดีๆนี่ก็ อีกที่หนึ่งที่เราทำ เวลามาทำบุญก็จะได้นั่ง นั่งเลย นั่งเลย บริเวณรอบๆเราก็จะเป็นลานปูนเกือบหมด ด้านข้างศาลาเราก็มีนะครับมี เราก็ทำอยู่ด้านข้างศาลา เราก็ทำที่รองนั่ง เวลามาทำบุญมาพักผ่อน เราก็จะมีที่รองนั่ง ที่รองนั่ง ด้านโน้นก็จะมีด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมี แล้วก็ ด้านนี้ก็จะมีด้วย Hello, good morning, sir. Good morning. Good morning. <laughs> นี่ก็เป็นหอระฆังนะครับจากพี่น้องชาวระยองนะครับที่มาร่วมกัน ก่อสร้าง งบประมาณก็400,000 กว่าบาทนะครับก็ รอจะฉลองนะครับ ถ้าโควิดซาออกพรรษานี่คงได้ฉลอง ช่วงบุญกฐินนะครับถ้าโควิดซา งบประมาณก็400,000 กว่าบาทนะครับ 400,000 กว่าบาทได้รับแรงศรัทธาจาก พี่น้องชาวจังหวัดระยองอำเภอแกลงนะครับมาร่วมกัน เป็นเจ้าภาพศรัทธา ร่วมกับ ชาวบ้านดอนแดงด้วย ส่วนหนึ่ง เนี่ยดอกไม้ที่เราปลูกนะครับปลูก แล้วเราก็จะมีหมามุ้ยอินเดียด้วย ที่มาปลูกไว้นะครับเดี๋ยว พาท่านเข้าชมนี่ก็เป็น พระพุทธรูปสวยนะครับประจำวัดของเรา อันนี้ก็ มาจากจังหวัดระยองด้วยนะครับ เจ้าภาพศรัทธาที่นำมาถวายนานแล้วครับ ประมาณ20 กว่าปีแล้วที่มาถวาย เนี่ยเป็น โมคคัลลาแล้วก็ สารีบุตร สององค์ ยอดนะครับเราจะพาท่านมาดูหมามุ้ยอินเดียนะครับ ที่ปลูกแม่พันธุ์นะครับหมามุ้ยอินเดีย แต่เป็นสีดำนะครับสีดำสีดำ ดกด้วยดกด้วย สวยนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะ นะครับ หมามุ้ยอินเดีย เป็นยาอายุวัฒนะ แก่เสร็จแล้วก็จะเจ็บนะครับเจ็บทำเป็นยา อายุวัฒนะ นี่ก็ใช่หมดนะครับเยอะ เยอะด้วย หมามุ้ยอินเดีย หมามุ้ยอินเดีย บรรยากาศสวยๆนะครับ รู้สึกว่าฟ้าร้องจังเลย <laughs> อันนี้เราก็ทำไปที่นั่งแล้วที่ลองนั่งเลย ใต้ร่มไม้นั่งที่ลองนั่ง ที่ลองนั่ง บรรยากาศสวยๆ พาท่านมารีวิวนะครับหอระฆัง ก็ได้ช่างมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์มาทำ ช่างมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ โอ้ก็ถือว่าสวยใช้ได้ สวยใช้ได้เลย บรรยากาศรอบๆ พาท่านมารีวิวนะครับรีวิว สถานที่ภายในวัด บ้านดอนแดง นะครับ ถ้าใครอยากมาทำบุญนะครับก็ มาได้ครับ วัดบ้านดอนแดง ตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี นะครับสามารถที่จะมาร่วมทำบุญได้ ถึงเราจะเป็นวัดขนาดเล็ก แต่เราก็ปรับภูมิทัศน์ ให้เหมาะสมกับ วัดนะครับกับพื้นที่ นะครับสำหรับรอรับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ ถ้าใครสนใจก็เชิญได้นะครับเจ้าภาพศรัทธาอยากร่วมทำบุญ กับทางวัด ก็เรียนเชิญได้ นะครับตัวนี้ก็เป็นต้นพิกุลนะครับดอกพิกุล นี่ก็อีกที่หนึ่งที่เราทำ นะต้นพิกุล ปลูกนานแล้วครับประมาณเกือบ 30 ปีแล้วต้นนี้ นะต้นพิกุลต้นนี้เกือบ30 ปีแล้วที่ปลูก พระครู สิริปัญญาโสภิตเป็นผู้ที่นำมาปลูกนะครับ นำมาปลูกตอนนี้ก็บรรยากาศ เช้าๆนะครับ ช่วงฝนตก เป็นบรรยากาศที่สวยๆนะครับ